อ่านเพิ่มเติมความหมาย ระเบียบ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นโยบาย นโยบายหมายถึงหลักและวิธีปฏิบัติซึ่งถือเป็นแนวดำเนินการ ประชาธิปไตย หมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิ และเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล พฤติกรรม พฤติกรรมหมายถึงการกระทำที่แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึก พันธุ์เผ่า พันธุ์เผ่าหมายถึงโดยทั่วไปใช้ว่าเชื้อสาย ระเบียบ ระเบียบหมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการ รัฐธรรมนูญ หรือรัฐธรรมนูญ หมายถึง บทกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ สันติ สันติหมายถึงความสงบ สันติธรรม การนำความถูกต้องตามหลักธรรมมาใช้รักษาความสงบ สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษหมายถึงโอกาสที่จะกระทำการใดๆ ได้เกินกว่าที่กำหนดไว้ เสรี เสรีหมายถึงมีอิสระที่จะกระทำได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น